ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ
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 คุณผู้ชมคะรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ วันนี้เราจะมีการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่พระองค์ท่านได้ทำให้กับคนไทย แล้วก็เรื่องราวของแขกรับเชิญที่มีความรู้สึกประทับใจต่อในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะคะ วันนี้เรามีนักกีฬาด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณวิวเยาวภาหลายคนคงจะจำกันได้ เธอเป็น
อืม
นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย
ค่ะ
ค่ะ
ในชุดกีฬาโอลิมปิกเอเธนส์เกมนะคะปี 2004 เธอเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเกมชุดสุดท้ายที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 วันนี้เธอจะมาบอกเล่าความประทับใจที่เธอและครอบครัวจะไม่มีวันลืมนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งด้านหน้าตรงนี้ของพวกเรานะคะเรามีเครื่องบิน
ค่ะ
ค่ะ
มีทรัพย์สินทางปัญญาสิ่งประดิษฐ์มากมายที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงคิดค้นเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเกษตรกรด้วยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเป็นการที่สละพระองค์นะคะในการคิดค้นประดิษฐ์สิ่งต่างๆในการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประสบกนิกรชาวไทย
ค่ะ
อืม
นั่นเองและเรามีบางส่วนมาให้ได้ติดตามกันนะคะในช่วงที่ 2ของรายการค่ะ
ใช่ ใช่เลย นะคะแล้วก็ที่เห็นภาพสวยๆตรงนี้แพทบูมคะเห็นว่าฮือฮามากในโลกออนไลน์ใช่ไหมบูม
อา กำลังจะถามเลย ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
นี้
ค่ะ
ค่ะ เจ้าของภาพวันนี้นะคะจะมาพูดคุยแล้วก็อยู่กับเรานะคะรวมไปถึงแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างของพ่อหลวงของเราที่ทำให้ออกมาเป็นภาพภาพนี้นะคะขอต้อนรับคุณสุรเดช แก้วท่าไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเรียกว่าอาจารย์ละกันนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยสอนจิตรกรรมนะคะที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
อาจารย์
ครับ
นะคะแล้วก็ภาพหลาย ๆ ภาพเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะในโลกโซเชียลอย่างภาพภาพหนึ่งค่ะด้านหน้านี้นะคะที่จะเห็นในหลวงของเรา
ใช่ ที่ติดกับพี่ลิเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะในหลวงของเรานั้นเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
นี่สวยมาก
ท่านกำลังทรงเล่นเปียโน
ครับ
นะคะแล้วก็มีโน้ตดนตรีภาพนี้แหละเป็นภาพที่โด่งดังมากๆซึ่งมีชื่อภาพว่าภาพเขียนเปื้อนคราบน้ำตา อยากให้อาจารย์สุรเดชเนี่ยช่วยพูดเกี่ยวกับภาพนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าถ่ายทอดมาเป็นยังไงแล้วก็ขณะที่กำลังวาดภาพนี้อยู่เนี่ยทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ
คือภาพนี้ตอนที่ผมเริ่มเขียนนะครับตอนนั้นไปเขียนตอนที่ไปพักผ่อนที่หัวหินนะครับไปกับครอบครัวก็เขียนก็ขึ้นโครงไว้แล้วก็มองไปทะเลหัวหินวันที่ในหลวงท่านไปอยู่ที่หัวหินนะก็รู้สึกแบบเราก็รู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ซึมๆในความรู้สึกเราเองแล้ว
ค่ะ
เงาๆอะไรเงี้ยพอเริ่มเขียนไปสักพักหนึ่งพอหลังจากพักผ่อนเสร็จก็เข้ามากรุงเทพแล้วเขียนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทราบข่าวพระองค์ท่านคือแบบณตรงนั้นปุ๊บมันเหมือนกับแรงมันหมด
อื
<laughs> แรงมันหมดความรู้สึกแบบมันเหมือนกับ
ม
มันไม่มีคำบรรยายอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็เขียนมาได้ประมาณสัก
ค่ะ
70% แล้วแต่มันเขียนต่อไปไม่ไหวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากจะสื่อสารความรู้สึกอะไรในภาพเขียนเราอะทำไงดีความรู้สึกอะไรเราเป็นช่างเขียนอะไรเงี้ยก็เลยว่าสิ่งหนึ่งอยากจะสื่อสารความรู้สึกของคนไทยด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ
ส่งไปใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรนะตอนนั้นเลยก็บอกว่าทรงพระเจริญอยากให้พระองค์ยังอยู่อะไรเงี้ยเขียนว่าทรงพระเจริญแล้วก็เป็นภาพที่เขียนด้วยรอยคราบน้ำตาอะไรเงี้ยอาจจะปะทะใจแล้วก็ความรู้สึกของคนไทย
อืม ค่ะ ที่ดูอยู่อืม
ในกลุ่มชาติความรู้สึกเดียวกันก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยรู้สึกว่าภาพนี้ก็เลยเข้าไปในหัวใจของคนไทย ในความรู้สึกร่วมกันมากขึ้น
ณตอนนั้นด้วย
ค่ะ
ครับแต่ตอนที่ขึ้นภาพเขียนรูปแรกตรงนี้คือขึ้นไปก่อนล่วงหน้าแล้วนัยยะจริงๆแล้วอ่ะเนื่องจากลูกๆเนี่ยเรียนด้านดนตรีด้วยกันก็รู้สึกว่าอยากจะเขียนพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราที่เรียนดนตรีอย่างเงี้ยมีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกับอยู่ในสายอาชีพเราต้องการ
ค่ะ
อืม
แล้วนัยยะจริงๆแล้วก็คือว่าเหมือนกับคนอิจฉาแมวความรู้สึกเราที่ตั้งตีมาทีแรกประมาณว่าติโต้น่ารักจังเลยโชคดีจังเลยอะไรประมาณนี้
คือแมวตัวนั้น
ที่ใช่ที่แบบได้ยินเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ท่านก่อนพระสงฆ์นี้ก่อนทุกคนเลยประมาณอย่างเงี้ยคือนัยยะสำหรับ
ก่อนใครเลย
ค่ะ
ช่างเขียนธีมนะตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ภาพนี้มันมีความรู้สึกที่ลึกมากขึ้นตอนที่พระองค์ท่านไม่อยู่เงี้ยรู้สึกแบบเราเขียนต่อไปไม่ได้แล้วก็สิ่งต่างๆที่มันรายล้อมเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ค่อยสอดแทรกเพิ่มเข้ามาแต่ณปัจจุบันปุ๊บก็ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่เราอยากจะเขียนปุ๊บแต่มันยังเขียนต่อไปไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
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 ครับส่วนเรื่องราวข้างในโน้ตเพลงเนี่ยก็พยายามดูว่าในช่วงเวลาที่พระองค์ท่านอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยฮะว่ามีบทเพลงพระราชนิพนธ์อะไรบ้างก็มี SM Blue มีอะไรต่างๆแล้วก็มีเพลงเทวาพาคู่ฝันด้วย
ค่ะ
แล้วพอดีบังเอิญว่าคือในอะไรฮะในต้นแบบเนี่ย
ค่ะ
โน้ตเนี่ยมองไม่เห็นพอดีลูกๆเนี่ยเรียนด้านเปียโนกันก็เลยแบบให้ช่วยแกะเพื่อจะว่าการว่านักดนตรีจริงๆมาเห็นเขาจะได้รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
มันสื่อสารกันถึงมันมีความ
มันเก็บราย
เป็นรายละเอียด
สมจริงอยู่
ละเอียด
ทั้งหมด
มีความสมจริงนะคะ
ใช่ก็เลยเขียนโน้ตทุกเม็ดลงไปเลย
ค่ะ
ในโน้ตนั้นนะครับ
โหไม่น่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นภาพเขียนที่ช่วยกันทั้งครอบครัวเลย
เขียน
ค่ะ
ภาพนี้
<laughs>
คือ
ค่ะ
ภาพนี้เขียนนานไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช้เวลานานขนาดไหนคะ
จริงๆแล้วภาพเขียนในแต่ละภาพผมใช้เวลาประมาณสักเดือน2เดือนมานี้ก็จะเสร็จแต่ภาพนี้ผมมันเขียนต่อไปไม่ค่อยไหวความรู้สึกเนาะตอนนั้นก็จะช้านิดนึงแต่ก็พยายามจะรวบรวมพอตั้งสติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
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 ซึ่ง
ภาพนี้คือเขียนก่อนที่ท่านจะเสด็จสวรรคต
ใช่ใช่ใช่ครับ
ความรู้สึกก่อนและหลังทราบข่าวในฐานะที่เป็นศิลปินความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงคะท่าน
จริงๆศิลปินทุกคนนะผมว่ามีความละเอียดอ่อนในเรื่องของจิตใจค่อนข้างสูงมีอะไรมาปะทะแรงๆปุ๊บเนี่ยมันเหมือนหมดแรงมันจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะฮึดความรู้สึกที่แบบอีกด้านหนึ่งเนี่ยให้มาเป็นพลังให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึกที่ พระองค์ท่านให้ไว้ที่ต่างๆที่พระองค์ท่านทำให้แล้วเกิดแรงบันดาลใจเราเนี่ยเราฮึดมาเป็นกำลังในการทำงานไม่มีอะไรทำให้พระองค์ท่านแล้วนอกจากสิ่งที่เรา ทำงานทำงานทำงานให้มากที่สุดมากกว่าโดยเฉพาะการสื่อสารผมก็รู้สึกว่าช่างเขียนทุกคนอ่ะไม่ว่าผมเองหรือว่าทุกท่านนะฮะที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ได้สื่อสารแทนความรู้สึกของคนไทยทุกคนเพราะหลายๆคนเหมือนกับโดยเฉพาะในสาขาอื่นๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นด้านศิลปะเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนักร้องนักประพันธ์ต่างๆสามารถสื่อสารได้หมดเลยแต่มีอีกหลายคนทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
ค่ะ อืม
ในฐานะที่เป็นคนวาดรูปเนี่ยเราสื่อสารด้วยตัวเราเองเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเราเหมือนนักแปลความรู้สึกเหมือนกับเป็นวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลกสักเล่มหนึ่งแล้วเราจะเขียนจะสื่อสารยังไงดีเพื่อจะสื่อสารคนอื่นให้เหมือนกับรับรู้ด้วยผมคิดว่างานศิลปะมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับช่วย เยียวยาความรู้สึกของเราได้บำบัดได้ศิลปะ
ค่ะ
อื
บำบัดเนี้ย
ม
ค่ะ
อาจารย์คะแล้ว จากภาพนี้ค่ะที่โด่งดังในโลกออนไลน์ด้วยชื่อว่าเป็นภาพเขียนเปื้อนคราบน้ำตาทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจใช้ชื่อภาพนี้คะ
อืม
ตอนนั้นณนาทีนั้นที่เราทราบข่าวจากในทีวีหรือว่าเพื่อนๆที่ส่งมาเนี่ย มันไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีมันตกใจความรู้สึกใดแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนกับคือเขียนไปแล้วน้ำตามันก็แบบประมาณมันเหมือนกับร้องไห้ลึกๆอะผมว่ามันยิ่งกว่าเราปล่อยโฮอีกนะมันความรู้สึกที่มันใช่มันร้องไห้ข้างในแล้วมันจะเจ็บปวดมากกว่าความรู้สึกเงี้ย
ร้องไห้ข้างใน ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่อาจารย์โพสต์ใน
จาก
Facebook ส่วนตัวใช่ไหมคะภาพนี้แล้ว
ครับใช่ใช่
มีคนเข้ามาคอมเมนต์หรือมาเขียนยังไงบ้างอะคะ
พอดีผมเป็นคนไม่ค่อยได้สื่อสารแล้วก็ติดตามมากพอโพสต์เสร็จปุ๊บเหมือนกับความรู้สึกแบบบางอย่างแค่สื่อสารเองแต่ผมก็ไม่ได้ไปติดตามอะไรมากเพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยทราบใช่ไม่ได้ตามอ่าน
ไม่ได้ตามอ่านใช่ไหมคะ
แต่ทราบใช่ไหมคะว่าคนแชร์มากเพราะมันไปเหมือนไปโดนใจคนไทยจำนวนมาก
ไป ใช่ๆอาจจะเป็นธีมสีหรือความรู้สึกต่างๆพอดีงานที่ผมชอบเนี่ยเป็นเรื่องของ Art Nouveau เป็นเรื่องของความโรแมนติกเรื่องของ ornament อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องราวต่างๆผสมผสานกับดอกไม้แล้วก็
ค่ะ
ผมว่าอาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างที่แบบจริงๆแล้วภาพเขียนผมว่าผมไม่ถึงกับยิ่งใหญ่และไม่ถึงกับมีความสมบูรณ์ในตัวงานมากผมว่าจริงๆแล้วภาพเนี้ยที่ประทับใจความรู้สึกของคนไทยเพราะว่าผมเขียนในหลวง
ค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนคนอื่นคงไม่รู้สึกอะไรพอเขียนในหลวงเหมือนกับความรู้สึกร่วมแล้วแบบเป็นสิ่งที่เราบูชาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนกับมีความอะไรบางอย่างผมว่ามันเป็นตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงการวาดภาพในหลวงอย่างที่เราเอามาโชว์ที่เนี่ยก็จะมีหลายๆภาพนะคะช่วยเล่าแต่ละภาพได้ไหมคะริมถัดไป
อืม
ริมถัดไปผมตั้งชื่อภาพท่านไว้คือได้โจทย์มาจากธนาคารกรุงไทยที่ให้เป็นปฏิทินของเมื่อปี 2559 ดีใจมากๆนะที่แบบมีโอกาสได้ทำปฏิทินชุดนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของความพอเพียงเรื่องของโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านต่างๆเนี่ยเอามาเรียบเรียงเป็นประโยคขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ ผมตั้งใจที่จะเขียนพระองค์ท่านเหมือนกับนำพา ลูกๆของพระองค์ไปเนี่ยสู่ความยั่งยืนสู่ความพอมีพอกินอะไรอย่างเงี้ยรอบๆเป็นเรื่องของโครงการพระองค์ท่านเรื่องของพืชผักสวนครัวต่างๆในขณะที่พระองค์ท่านมองไปมองขอบฟ้าประมาณเหมือนกับว่าฉันต้องนำความรู้สึกเนี้ยเหมือนกับดูแลลูกให้ได้อะไรเงี้ยในมือพระหัตถ์ตรงพระหัตถ์ของพระองค์ก็เขียนที่เราเห็นคุ้นเคยเนาะก็
อืม
ค่ะ
คือแผนที่แล้วก็ใช่เรื่องราวต่างๆที่ท่านบันทึกต่างๆมองไปข้างหน้าประมาณเหมือนกับว่า
แผนที่
นำพาแล้วความรู้สึกของแสงทองเหมือนกับคือแทนพระองค์อยู่แล้วเหมือนแสงสว่างนำทางต้นไม้ที่มันลายล้อมเหมือนกับเป็นแนวรั้วแนวป่าเนี่ยแสงสว่างที่มันลอดลอดลอดมาตามกิ่งไม้ต่างๆมันเหมือนกับนัยยะของทางความเป็นอาร์ตเนี่ยมันคือความหวัง
อืม
คือความหวังกำลังใจบางอย่างเหมือนกับอยู่ในที่มืดๆนะที่
ค่ะ
ค่ะ
แสงลอดๆมาแป๊บๆๆเนี่ยคือลักษณะของพื้นทองเนี่ยถ้าเกิดเมื่อใดปุ๊บถ้าเกิดแสงมันเปลี่ยนไปนะมันจะมีมิติมากๆมันจะเหมือนแป๊บๆๆๆมาเนี่ยมันเหมือนนัยยะบางอย่างเหมือนกับความหวังอะไรของประชาชนของพระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ยคือมีพระองค์เป็นผู้นำเนี่ยรู้สึกเรามีความหวังอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง 3รูปที่อาจารย์เอามาวันนี้เนี่ยพื้นเป็นสีทองหมดเลย
ค่ะ สีทองหมดเลยเนาะ
ใช่ๆอย่างพระรูปท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ทรงเปียโนกับกีตาร์เนี่ยกำลังเขียนให้เป็นซีรีส์เนื่องจากลูกๆเรียนด้านดนตรีกันเนี่ยมีความรู้สึกว่า
กีตาร์
ค่ะ
เราอยากได้ แรงบันดาลใจจากบทเพลงเนี่ยเอามาทำงานจุดนี้ก็เป็นที่พระองค์ทรงกีตาร์เราอาจจะไม่คุ้นมากเพราะผมจะใช้หลายๆภาพมารวมกันอย่างพระองค์ท่านก็มาภาพหนึ่งต้นฉบับมารูปหนึ่งตรงพระพักตร์ก็มาอีกรูปหนึ่งนะฮะจะมาเปลี่ยนเพราะในการทำงานผมเองจริงๆแล้วผมใช้ได้แรงบันดาลใจจากบทเพลงพระราชนิพนธ์เยอะมาก
อ๋อเหรอคะ
อย่างภาพนี้นี่คือมาจากบทเพลงอะไรคะ
อืม
ผมจะเอาสองภาพมารวมกันคือเพลงแสงเดือน
ค่ะ
ค่ะ
ใน ข้างหลังจะเป็นเหมือนกับดวงจันทร์ดวงใหญ่ๆแสงนวลๆขึ้นืมาส่วนแสงที่ลอดมาข้างหลังมาปะทะตรงพระหัตถ์พระองค์ที่กำลังทรงกีตาร์เนี่ยมัน
อ ม อืมค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับแสงเทียนลอดเข้ามาอะไรเงี้ยคือจะเอาบทเพลงสองเพลงเนี่ยเอามาเป็นธีมในการที่เราจะคิดฝันอะไรต่างๆเนี้ย เมโลดี้แบบ มันมีความงดงามอยู่แล้วเนาะบทเพลงพระนิพนธ์ท่านเนี่ยยิ่งไปเจอเนื้อร้องอ่ะที่มันเหมือนกับเป็นสัจธรรมอะไรบางอย่างที่สอนเข้ามา
ค่ะ
อืม
รวบรวมเข้ามาผมว่ามันมีความสมบูรณ์มันเหมือนกับเป็นปัญญาชีวิตที่เราเอามาใช้ถ้าเกิดว่าเรามาใคร่ครวญดูให้ดีนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมอาจารย์มีภาพให้เลือกวาดเยอะแยะมากมายเลยทำไมอาจารย์ถึงเลือกวาดภาพในหลวงล่ะคะ
ค่ะ
การวาดรูปในหลวงเนี่ยช่างเขียนทุกคนนะเนาะมันเหมือนกับสิ่งเคารพอะเหมือนกับสิ่งเราเขียนบูชาเหมือนสมัยก่อนก็จะเขียนพระพุทธเจ้าหลวงใช่ไหมเหมือนกับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะสมัยเราเด็กๆเนี่ยปู่ย่าตายายหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครูก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่มีเป็นมงคล
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดในสาขาอาชีพอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทำงานจากเริ่มจากสิ่งมงคลก่อนเนี่ยเหมือนการท่องพระคาถาอย่างเงี้ยใช่ไหมของหลวงปู่
อืม
ค่ะ
โตอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิริมงคลตัวเองการเขียนรูปเหมือนกันก็จะนิมิตหมายที่ดีในการเขียนรูปที่เราเคารพบูชาอย่างพ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์โดยเฉพาะรูปในหลวง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่างเขียนทุกคนก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้กันก่อน
เห็น
ซึ่งก็เขียนมาโดยตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก่อนที่เราจะเขียนภาพออกมาหนึ่งภาพเนี่ยค่ะตอนนั้นอาจารย์คิดอะไรอยู่แล้วก็ต้องมีการปู
ค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะ
ทางหรือว่าแบบอย่างอันเนี้ยต้องมีการไปฟังเพลงก่อนไหมหรือว่าจินตนาการพระองค์ท่านยังไง
อ๋อแต่ฟังเพลงพระนิพนธ์เนี่ยเราฟังเป็นอากาศฟังเพลงเหมือนกับเป็นบ่มตัวเราอยู่แล้วเหมือนกับอบอวลความรู้สึกเราอยู่แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะนั้นฮะ
ค่ะ
ส่วนนัยยะหรือว่าแล้วแต่โจทย์ที่ตั้งมาแต่ละขั้นตอนแต่ละว่า
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเห็นว่าอาจารย์ชอบวาดภาพในหลวงตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็บอกว่าภาพของในหลวงพระองค์ท่านเนี่ยเป็นภาพที่ภาพเหมือนที่วาดยาก
ครับ
แตกต่างจากบุคคลอื่นๆถูกไหมคะสำหรับช่างนักวาดภาพ
ถ้าเกิดถามว่ายากไหมอะไรเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเขียนบุคคลธรรมดานะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งคือท่านเป็นบุคคลที่เราเคารพมากๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราบูชาเพราะฉะนั้นแล้วก็การเขียนที่จะสื่อสารกับให้คนอื่นได้มองเนี่ยเนื่องจากท่านเป็นทุกคนรู้จักท่านหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เผลอรู้จักมากกว่าเราด้วยซ้ำแต่ผมมีความรู้สึกว่าช่างเขียนเนี่ยต้องจดจ้องพระองค์ท่านมากแล้วเวลาเขียนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เหมือนหรือว่ากายวิภาคต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผิดเคลื่อนก็เราทุกคนก็จะจับผิดได้ว่าไม่เหมือน
ค่ะ
ว่าเหมือนไม่เหมือน
นี่ใช่เหมือนกับเป็น
อ๋อ
ค่ะ
บุคคลในครอบครัวไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าสำหรับความเป็นช่างเขียนนะผมว่าตรงนี้ที่จะทำให้เขียนยาก
ค่ะ
แต่มันก็มีจุดอื่นที่ทำให้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายความเราเพราะหนึ่งคือเรารู้สึกอบอุ่นเวลาที่เขียนท่านเหมือนกับเขียนพ่อปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ที่แบบอยู่ใกล้ๆเป็นสิ่งเคารพเราตรงนี้มันก็ช่วยคลายเราไม่ใช่เรากังวลจนเกินไป
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เริ่มเขียนภาพในหลวงนี่ตั้งแต่ช่วงตอนไหน
ตั้งแต่เด็กๆเนาะ
เด็กๆ
ตั้งแต่ที่
ใช่
เด็กขนาดไหนอะคะ
เรียนเลยเปล่าคะ
เด็กตั้งแต่จำความได้ที่แบบเริ่มเขียนตั้งแต่ประถมเลยเนาะเพราะว่าเด็กผมว่าเด็กศิลปะทุกคนเนาะก็
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเขียนรูปมาใช่แม้กระทั่งเด็กปัจจุบันนะ
ทุกคน ค่ะ
อันดับแรกเลยก็เขียนในหลวงอะไรเงี้ยลูกๆก็เขียนรูปในหลวง
ค่ะ
วาดรูปในดวงใจนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
กันเอาแบงค์เอาอะไรมาใช่ใช่
เหรอคะ
อืม
ค่ะ
แล้ว
เรา
แล้วขณะที่อาจารย์วาดลงลายเส้นไปแต่ละเส้นเนี่ยคืออย่างสมมุติว่าเราวาดภาพวิวเราอาจจะใช้สมาธิตรงนี้คือเวลาเราวาดภาพเราต้องจินตนาการแล้วก็คิดไปด้วยในใจตอนอาจารย์ลงหมึกลงไปในกระดาษคิดอะไรอยู่บ้างอะคะ
อันดับแรกเลยเวลาเขียนพระองค์ท่านเนี่ย การเขียนรูปเคารพเนี่ยนะ อย่างพระเจ้าหลวงท่านเหมือนกันรัชกาลที่5เนี่ยแม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่9หรือว่าทุกๆองค์ที่มี เป็นเหมือนกับเป็นพระในใจเราเนี่ยอันดับแรกก็ต้องขอพระราชอนุญาตท่านก่อนเนอะเหมือนกับ
อืม
ค่ะ
เป็นศัพท์ทางความรู้สึกทางช่างเราอะ
ค่ะ
ขออนุญาตท่านขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งจิตตั้งอะไรปุ๊บแล้วก็ค่อยลงมือทำอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาข้อมูลที่ดีที่สุดแล้วพยายามเรียบเรียงภาษาแล้วก็ประโยคเนี่ยให้เหมาะสมกับพระองค์ท่านให้มากที่สุดเพราะว่าจะเอาไปอะไรบูบ้าบูบ้ามากก็ไม่เหมาะสมประมาณอะไรเงี้ยแล้วก็
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือความยากในความรู้สึกผมเองนะว่าทำยังไงดีกับความเหมาะสมในภาพเราอะไรเงี้ยที่จะเหมาะสมกับพระองค์ท่านครับ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
อืม
เคยนับไหมคะว่าวาดภาพท่านมากี่ภาพแล้วคะ
ไม่เคยนับนะคือเขียนไปเรื่อยๆแต่ว่าภาพที่เริ่มมี ไม่นับภาพที่เหมือนกับเขียนเองแล้วก็เก็บไว้เองบางส่วนแต่ภาพที่จะสื่อสารกับสังคมข้างนอกโดยซื้อพวกสิ่งพิมพ์บ้างหรือว่ามีการแสดง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้างก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เยอะอยู่พอสมควร
อย่างที่บ้านอาจารย์เงี้ยมีกี่ภาพที่เป็นภาพของพระองค์
ที่เก็บไว้เองอะค่ะ
ที่เก็บไปเองก็มีอยู่พอสมควรนะคือ ทุกครั้งเนี่ยทุกปีเนี่ยประมาณปลายปีนะวันใกล้ๆวันเฉลิมพระชนมพรรษาท่านเนี่ย
ค่ะ ประมาณเดือนธันวาใช่ไหม
ผมจำได้ใช่วันที่4ทุกครั้งวันที่4ที่พระองค์ท่านจะออกมาแล้วก็มาคุยกับประชาชนของพระองค์เนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะชอบยิ่งสมัยก่อนมีเวลาเยอะเนี่ยก็จะนั่งจ้องทีวีไว้เลย
ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าคือช่างเขียนถ้าเกิดสามารถเขียนกับบุคคลจริงได้เนี่ยเราจะมีความสุขมากอะไรเงี้ยก็พยายาม
อื
อืม
จ้องทีวีแล้วเราก็มีสเก็ต
ม
สเก็ตเลย
เริ่มแล้วแล้วก็เริ่มสเก็ตนั้นไว้เพราะการเขียนจากคนจริงเนี่ยเวลาขณะที่พระองค์ท่านพูดอะไรต่างๆพวกนี้นะท่านก็จะเห็นกายวิภาคกล้ามเนื้อเนี่ยขยับแล้วก็จะจับบุคลิกท่านง่ายขึ้นเวลาท่านเอี้ยวมาท่านยิ้มนิดหน่อยอะไรเงี้ยดูเพราะว่าเนี่ย
อุ้ย ค่ะ อืม
ค่ะ
มันจะเป็นสำหรับช่างเองแล้วมีความจำเป็นมากๆ
อ๋อนี่แพทเพิ่งรู้นะว่า
ก็จะมีงานสเก็ตลักษณะนี้เยอะพอสมควร
อืม
เขียนจากในทีวี
เราไม่สามารถถ้าเป็นคนปกติเนี่ยเรามานัดเจอกันมานั่งวาดได้แต่สำหรับพระองค์ท่านเนี่ยต้องใช้ดู
อืม
ใช่ในทีวีช่วย
ดูจากทีวี
ผ่านทีวี
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ใช่เหมือนกับเป็นการเขาเรียก research ไว้เก็บไว้เป็นข้อมูลไว้ได้สเก็ตท่านแบบเห็นท่านเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพวกช่างปั้นเนี่ยผมว่ามีความจำเป็นมากเนาะเพราะว่าของเราเองเวลาเรา
อืม
paint หรือว่าอะไรเงี้ยจะมองด้านเดียว
ค่ะ
รับผิดชอบด้านนี้แต่รูป
ค่ะ
ค่ะ
ปั้นเนี่ยต้องกลมหมดเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าช่างปั้นก็ต้องรับผิดชอบมากกว่าเราเยอะ
อืม
นะครับ
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
เห็นอาจารย์บอกว่าต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างทั้งเรื่องราวภาษาแล้วก็พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่านต้องศึกษาก่อนจะลงมือที่จะแบบ paint หมดเลย
พระองค์ท่านเนี่ย ชัดมากเนาะคือ คือไม่รู้จะสาขาด้านไหนไม่ว่าจะด้านวิทยาศาสตร์ด้านการปกครองด้านศิลปะ
ค่ะ
ค่ะ
ศิลปะเองก็ทุกแขนงกีฬาเองอะไรเองเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะ
มากมายการเขียนพระองค์ท่านผมมีความรู้สึกว่า คือการเขียนบุคคลอื่นนะเราต้องบิ้วมากเลยต้องหาข้อมูลหาอะไรมาเพิ่มเพื่อจะแบบเสริมเข้าไปอารมณ์ประมาณเหมือนกับดูเราตัวโตนะเราเป็นช่างเขียน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูตัวโตที่แบบสร้างคนอื่นได้แต่การเขียนรูปในหลวงเนี่ยเราเหลือตัวนิดเดียวเองอะมีความรู้สึกว่าคือเราไม่สามารถจะสื่อสารความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เราทำได้แค่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะไรพวก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี้
อืม
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างพอเวลาได้เห็นอาจารย์บอกว่าอบอุ่นมากเป็นภาพที่ไม่เหมือนกับการเวลาเราไปวาดภาพของคนอื่นๆ ใช่เปล่าคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ฟังว่า พระองค์ท่าน คืออันดับแรกเลยเวลามีโอกาสได้เขียนพระองค์ท่านเนี่ยเรารู้สึกสบายใจ
อืม
รู้สึก
อืม
ค่ะ
สบายใจเหมือนกับได้เขียน
ค่ะ
ปู่ย่าตายายได้เขียนคนที่เราเคารพรักมากๆเขียนแบบ พระสงฆ์ที่เรารักศรัทธาท่านมากๆเนี่ยอันดับแรกเรารู้สึกอบอุ่นสบายใจแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นพื้นฐานที่ทำให้รู้สึกเราทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ปัจจัยอื่นในการที่จะมาเอื้อว่ารูปทรงเป็นยังไงมีการยังไงเราก็เป็นเรื่องของการแก้ไขในเชิงช่างเราเองแต่อันดับแรกรู้สึกสบายใจ
ค่ะ อา
ค่ะ
ที่ได้วาดที่ได้ทำ
เพราะใช่รู้สึกยังไงได้ทำ
ได้สอนเด็กๆในมหาวิทยาลัยศิลปากรวาดแบบที่อาจารย์วาดไหม
มีไหมคะ
ใช่ๆการเขียนในมหาวิทยาลัยก็อย่างเงี้ยก็ต้องมีการเขียนหุ่นนิ่ง still life landscape portrait อะไรพวกเนี้ยก็จะเขียนไปแต่ทุกคนเวลายิ่งช่วงเวลาเนี้ยทุกคนแบบมีกำลังใจกันมากๆในการที่อยากจะได้ทำงานเพื่อจะ ร่วมแสดงความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในสิ่งเนี้ย ให้กับพระองค์โดยเฉพาะได้สื่อสารแทนความรู้สึกของคนไทยทุกๆคนเนี่ยที่มหาวิทยาลัยศิลปากรโดยเฉพาะ ศิษย์เก่าของคณะจิตรกรรมเนี่ยพยายามระดมกันทำกันให้เต็มที่เพราะว่ามันเป็นพอดีเป็นวิชาชีพที่เราทำนะเราสามารถรองรับความรู้สึกนี้ได้ได้แชร์ได้เป็นตัวแทนได้
ค่ะ
อืม
ผมว่าทุกสาขาก็คงอยากจะทำแต่ว่าทำยังไงดีชิ้นงานเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับพวกเรา
อืม
เราก็ถ้าเกิดมีอะไรก็ยินดีอยากจะช่วยกันเต็มที่พวกนี้
ค่ะ
เต็ม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ค่ะภาพนี้ค่ะอาจารย์ทรงพลังมากๆเลยอาจารย์ต้องการจะสื่ออะไรในภาพนี้คะ
ที่กันมากๆค่ะ
ทีนี้ผมพยายามที่จะเรียบเรียงคือช่วงเวลานั้นมีความรู้สึกว่าเรานอนไม่ได้
อันนี้วาดตอนไหนคะอาจารย์
นอนไม่ได้ ตอนหลังจากที่พระองค์ท่านสวรรคตแล้วเรามีความรู้สึกแบบทำยังไงดีอยากจะสื่อสารอีกมุมหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งว่าถ้าเกิดไม่เขียนรูปพระองค์แทนความรู้สึกของคนไทยทุกคนเนี่ยผมก็นึกถึงสมัยรัชกาลที่5ท่านที่มีสะพานร้องไห้นี่ตอนที่ประชาชนก็รักพระองค์ท่านมากอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างสะพานร้องไห้ไว้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะเขียนความรู้สึกความสื่อสารลักษณะไหนดีที่จะไม่มีพระองค์ท่านแต่ใช้สัญลักษณ์อื่นๆมาแทนก็เลยเขียนเหมือนกับถ้าเกิดเขียนผู้ชายธรรมดาหรือผู้หญิงธรรมดาตัวผอมๆร้องไห้อะไรเงี้ยรู้สึกมันธรรมดา
ค่ะ
ถ้าเขียนผู้ชายที่แข็งแกร่งอะไรเงี้ยแล้วล้มทั้งยืนความรู้สึกเงี้ยผมว่ามันดูแบบโอ้แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ยิ่งก็เลยเขียนผู้ชายแข็งแกร่งอะไรเงี้ยร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วช่วงเวลานั้นมีความรู้สึกว่า ได้ข่าวเรื่องของหมอกทุมเกตครับ
ค่ะใช่
ค่ะ
ใช่ในช่วงเวลานั้นมีความรู้สึกแบบเรายิ่งขนลุกเราไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อนอาจจะไม่เจาะลึกมากในยุคสมัยของพระเจ้าหลวงท่านอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอได้ข่าวปุ๊บมีความรู้สึกว่า
อืม
ทุกๆครั้งที่เราหายใจเข้าไปคนไทยทุกๆคนโดยเฉพาะคนกรุงเทพที่มีม่านหมอกตัวนี้มีความรู้สึกเหมือนกับเราได้กลิ่นธูปควันเทียนความรู้สึกอะไรบางอย่างที่แบบเป็นเรื่องของ mystic ในเชิง art นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันลึกซึ้งเลยมากก็เลยตั้งชื่อภาพนี้ว่าแบบให้ผู้ชายคนนี้กรีดร้องประมาณเหมือนกับล้มทั้งยืนอะไรเงี้ยแล้วก็นุ่งผ้าดำขึ้นมา
อืม
อืม
แล้วด้านหลังจะเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทที่พระองค์ท่านสถิตอยู่ตรงนี้เราก็ใช้สัญลักษณ์ของพระองค์ท่านคือใบโพธิ์ทองเนี่ยกำลังปลิวขึ้นบนสวงสวรรค์ความรู้สึกเนี่ยค่อยๆไปแล้วก็ตั้งชื่อภาพนี้ว่า
ค่ะ
เสียงร่ำไห้ในม่านหมอกทุมเกต
โอ้โฮ
โอ้โฮ
คืออยากจะสื่อสารความรู้สึกเหมือนกับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆความรู้สึกนี้มันเหมือนกับ
ค่ะ
มันยากที่จะเราบรรยายได้แล้วพยายามจะทำช่วงเวลานั้นก็ให้เสร็จภายใน ช่วงเวลาที่พระองค์ท่าน7วันที่พระองค์ท่านสวรรคตอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
พยายามให้ทันแล้วก็สื่อสารโดยวิธี Facebook เหมือนเดิมอยากจะ
อืม
ค่ะ
ทำได้ที่เราทำได้
อันนี้คือสำเร็จใน7วันนั้นเลย
ครับครับ
ค่ะ
โอ้โฮนี่ 7วัน
ก็คือ
เป็น
ช่วงเวลานั้นก็ที่บอกคือมันนอนไม่ได้เราต้องทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างไม่ใช่เป็นแค่เพราะผมว่าทุกคนเนาะโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะทำอะไรก็ได้ที่แบบเราอยู่นิ่งไม่ได้เรา
ค่ะ
ค่ะ
นอนไม่ได้ความรู้สึกเนี้ยทำอะไรก็ได้ที่แบบมันเหมือนกับมันระบบสมองมัน error หมดแล้วอะไรพวกนั้นนะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกของศิลปินคนหนึ่งที่มันสะท้อนความรู้สึกของคนทั้งประเทศจริงๆนะคะภาพนี้
มันเหมือนกับ
ค่ะ
มัน
ใช่
ความสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศไทย
ไม่เคย อืม
ผมว่าอย่างที่บอกกันนะเราโชคดีที่แบบเราสามารถสื่อสารได้หลายๆคนสื่อสารไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียวร้องไห้อย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าเราสามารถในเชิงช่างในเชิงวิชาชีพเราเนี่ยเราสื่อสารได้ก็เลยอยากจะขอเป็นตัวแทนลักษณะนี้ครับ
อืม โอ้ด
ภาพีนี้เชื่อหรือเปล่าคะว่าไม่เคยเข้าใจเลยว่าเวลาเราไปดูนิทรรศการหรือว่าไปดูภาพถ่ายแล้วเห็นคนที่เขายืนมองภาพแล้ว
อะฮะ
น้ำตามันจะไหลออกมา
อืม
ถ้าภาพนี้สามารถที่จะสื่อออกมาได้ดีมากคือบูมมองแล้วบูมยัง
จินตนาการใช่ไหม
อยากจะร้องไห้ออกมาเลยอะ
อาจจะด้วยที่อาจารย์อะ
อืม
เล่า
เล่า
เรื่องราวต่างๆค่ะ
ให้ฟังว่าภาพเนี้ยมันเกิดขึ้นด้วยยังไงอะบูมเราก็เลย ยิ่งเข้าใจอาจารย์แล้วยิ่งพออาจารย์สื่อออกมาเรายิ่ง
อินเข้าไปใหญ่นะคะ
อินกับมันใช่
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขาและอาจารย์เนี่ยมีการน้อมนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงของเราเนี่ยมาใช้กับวิชาชีพของอาจารย์ยังไงบ้างอะคะ
อย่างที่เรียนให้ฟังนะว่าพระองค์ท่านเนี่ยแบบคือครบทุกด้านนะเนาะแล้วสิ่งที่พระองค์ท่านมีพระดำรัสมาแล้วก็สอนลูกของพระองค์ท่านทุกๆปีเป็นของขวัญทุกๆปีต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นสัจธรรมอยู่แล้วเหมือนกับเป็นในคำพระคัมภีร์เหมือนอะไรของเราเนี่ยที่จะเป็นความจริงอ่ะเพียงแต่เราเองมากกว่าในชีวิตประจำวันเนาะมันอาจละเลยลืมไปอะไรเงี้ย ในแต่ละวันละวันเมื่อใดปุ๊บพอเรามีปัญหามีความทุกข์ปุ๊บเนี่ยพอมาน้อมนำมาลองเอามาไตร่ตรองดูอ้าวท่านสอนแล้วนี่ทำไมเราไม่ทำอ่ะทำไมไม่บอกอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างท่านบอกหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้มากกว่าเมื่อเรา มีโอกาสแล้วว่าโดยเฉพาะพระองค์ท่านไม่อยู่นะตอนนี้ผมคิดว่าเนี่ยพยายามมาไตร่ตรองแล้วก็ เรียบเรียงชีวิตของเราตามที่พระองค์ท่านแนะนำอะไรผมว่าจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะฮะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมว่า มันไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดนะเนาะครับ
ค่ะ อาจารย์คะในหลวงของเรานะคะรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระอัจฉริยภาพหลายด้านอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของภาพวาดด้วยของพระองค์ท่าน
ครับ ใช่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 
อันนี้ในฐานะศิลปิน
ค่ะ
เนี่ยรูปต่อไปผมยังคิดเลยว่าใน
มอง มองยังไงคะเกี่ยวกับความสามารถของท่าน
ครับ ในรูปต่อไปผมยังคิดว่าอยากเขียนนอกจากเขียนเรื่องดนตรีเรื่องอะไรต่างๆแล้วอยากเขียนพระองค์ท่านกำลังถือพู่กันเพราะมัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นวิชาชีพไปด้วย
ค่ะ
อ๋อ
อย่างที่เรียนให้ฟังว่า พระองค์ท่านนี่ชัดมากทุกอย่างนะทุก
ทุกอย่างทุก
ค่ะ
สาขาเลยอะไม่ว่าจะเป็น
ด้านใช่ค่ะ
ค่ะ
กีฬาไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะดนตรีด้านการปกครองด้านวิทยาศาสตร์ด้านการคิดค้นพระองค์ท่านเนาะเพราะว่าภาพพระองค์ท่านชัดมากเลย
ค่ะ
เราเองสิเราเป็นศิลปินหรือว่าเป็นคนที่สามารถสื่อสารได้เราสื่อสารไม่ครบเรียบเรียงไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ ผมว่าทำได้ประมาณสัก 30% ในสิ่งที่จะสามารถสื่อสารในสิ่งที่พระองค์ท่านทำผมว่าก็เยอะมากแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
30% เนี่ย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าโปรเจกต์ต่อไปหรือว่าภาพต่อไปคืออาจารย์กำลังจะวาด
อืม
ในหลวงในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราถนัดถูกปะคะ
ด้วยแล้วแบบเหมือนกับอีกโจทย์หนึ่งที่พระองค์ท่านเป็นศิลปินอะไรมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าชุดนี้อยากทำเป็นซีรีส์ของดนตรีก่อนเพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจจากบทเพลงพระองค์ท่านนี้เยอะมาก
ดนตรีก่อน ค่ะ
อืม
ครับแล้วลูกๆก็เรียนดนตรีกันมีความรู้สึกเหมือนกับ พระองค์ท่านใช่เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ในสาขาอีก
ค่ะ แล้ว
ด้วย
คนทั่วไปจะสามารถชมภาพของอาจารย์ได้ที่ไหนบ้างคะจะมีนิทรรศการไหมคะ
อืม
อยากเห็นแบบนี้นานๆชัดๆหลายๆครั้ง
ผมว่าคงมีอะเนาะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเองก็ คือพยายามจะทำอะไรก็ได้ที่บอกกันนะตรงนี้เราเหมือนกับอยากจะ
ค่ะ
อะไรอะ มีช่วงเวลาไม่แค่วันหนึ่ง24 ชั่วโมงนะทำอะไรก็ได้ที่มันเยอะมากกว่านั้นแล้วเรา มีลมหายใจอยากจะให้มันหมุนได้เร็วมากกว่านี้ความรู้สึกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่า มันไม่รู้จะทำยังไงดีว่า <laughs> ยากที่จะบรรยายอยากจะทำงานทำงานทำงานอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีการรวบรวมแล้วบอกรายการเราด้วยนะคะอยากจะไป
อ๋อครับยินดี
ใช
ถ่าย
ครับครับ
่
ค่ะ
ครับ
ชอบมากๆสวยมากๆ
ค่ะ
อืม
ดูแล้วซึมซับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะได้มีโอกาสเห็นอาจารย์วาดภาพ
อยากให้วาดในรายการเลย
สดๆเลยได้ไหมคะอาจารย์
ครับครับอยาก จะมาเขียนขึ้นโครงท่านไว้เนื่องจากช่วงเวลาเราอาจจะมีจำกัดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในเวลา
อันนี้คือลูกชายของอาจารย์
นี่
นี่ใครคะ
สองคนนะคะ
อ๋อครับใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
เอาสวัสดีสวัสดีพี่ๆลู
ค่ะ
ับ
ก
มาช่วย
เขาก็เป็นฝาแฝดนะตอนนี้เขาได้
มาช่วย
อ๋อ
ไปเรียนทุนอยู่ที่อินเดียนาด้าน
อ๋อ
นัก
ดนตรีด้านเปียโน
ค่ะ
ดนตรี
ใช่เปียโนนี่ที่ว่าเป็นแรงบันดาลใจเขา
นักดนตรี
ค่ะ
แล้วเขาก็ช่วยเขียนโน้ตให้ทั้งหมดแกะจาก
ชื่อ
อืม
บทเพลงท่าน
อะไรคะอาจารย์ให้น้อง
ทั้งคู่เลยฮะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
โชว์ตัวนิดนึง
อบเอื้อมาโชว์ตัวพี่นิดนึง
ชื่ออะไรอ๋อน้องไม่ได้ติดน้องชื่ออะไรคะ
อ๋อครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรบ้างนะคะให้อาจารย์แนะนำ
ให้อาจารย์บอกก็ได้ค่ะ
อบกับเอื้อฮะ
โอบกับเอื้อเล่นเปียโนกับอะไรคะ
กับเอื้อ
อบกับเอื้อเปียโนทั้งสองคนเลย
เปียโนทั้งคู่เลย
แล้วก็มีพี่สาวอีกคนชื่อเอิงฮะ
น้อง
อ๋อ
เขาก็
แล้วแต่ง
เอิง
เรียนดนตรีด้วยกันแต่ตอนนี้เขาเรียน
ตัวเหมือนกันด้วยเป็น
ที่ช่วยดูเรื่องรายละเอียดในการเขียนภาพนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ดีไซน์ ใช่ใช่ฮะใช่เขาจะมาดูหมดเลยยกอย่างเช่นเวลาผมเวลารายละเอียดต่างๆนะก็จะให้เขาลองดูว่าพระองค์ท่านเนี่ย มือซ้ายพระองค์ท่านเนี่ย
อ๋อ
จับคอร์ดอะไรแล้ว
การ
ค่ะ
ลอง
วางนิ้วมือ
อืม
กดให้ดูใช่เหมือนกับเรา
นะคะ
อืม
จะได้มีข้อมูลที่มากขึ้น
มันละเอียด
ค่ะ
ละเอียด
ใช
ใช่ใช่
มาก
่
สวยมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดให้เราได้เห็นกันจะเป็นภาพแบบประมาณไหนคะ
ก็เป็นพระองค์ท่านที่เราคุ้นตานะแต่ว่าอาจจะมาเรียบเรียงด้วยเวลาเรามีจำกัดเนี่ยแล้วก็คงเอาตามที่เราถนัดพวก Art Nouveau หรือว่าเป็น ornament อะไรพวกนี้เอามาช่วยล้อมตรงพระองค์ท่านไว้เหมือนกับเป็นแสงสว่างข้างหลังอะไรเงี้ยเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เทพครับ
เดี๋ยววันนี้เราคงจะได้เห็นภาพ
ค่ะ
ใช
กันในช่วงตอน่ท้ายรายการนะคะวันนี้ก็คงจะได้แรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างจากภาพของอาจารย์เองนะคะแล้วก็
ค่ะ
รวมไปถึงนะคะคำสอนหรือว่าคำพูดของอาจารย์เยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะกับอาจารย์สุรเดชแก้วท่าไม้นะคะขอบคุณนะคะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณ
ขอบคุณขอบ
ค่
ครับยินดีครับขอบคุณ
คุณค่
ะ
ครับ
ะ
ช่วงหน้าค่ะพี่ลิซ่าอย่างที่ได้เกริ่นกันเอาไว้นะคะ
จ้ะ
กับเรื่องราวทรัพย์สินทางปัญญาที่เกิดขึ้นจากพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราค่ะ โด่งดังและโดดเด่น จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกและได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะ
มีบางส่วนบางตอนมาให้ติดตามกันในรายการด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาชมกันค่ะ